คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว 40 วันสู่ความสำเร็จตามน้ำพระทัยพระเจ้า วันนี้ก็เป็นวันที่ 23 ของ 40 วันแล้วนะครับ เฝ้าเดี่ยววันนี้เรามาถึง 2 ซามูเอลบทที่ 10 นะครับ ผมจะสรุปย่อๆดังนี้ ในเวลาต่อมา กษัตริย์นาฮาชแห่งเมืองอัมโมน ก็ตายลง ลูกชายเขาชื่อฮานูน ก็ขึ้นครองราชย์แทน ดาวิดรู้ข่าว จึงลำพึงลำพันในใจว่า พ่อของฮานูน เคยช่วยเหลือเรา ตอนหลบหนีจากศัตรู เรา จึงจะใช้โอกาสนี้ สำแดงน้ำใจต่อลูกชายเขา ที่ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แทนพ่อ แล้วดาวิดก็ส่งคณะทูต ไปแสดงความเสียใจต่อฮานูน ที่เป็นพ่อ ที่พ่อของเขาตายลงนะครับ แต่ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ก็ปรากฏว่าพวกขุนนางลูกน้องของฮานูน กลับคิดลบ แล้วก็ไปรายงานกษัตริย์ฮานูนว่า ดาวิดแกล้งส่งคนมา ทำทีทำท่าว่า มาแสดงความเสียใจ แต่แท้จริงแล้ว ดาวิดวางแผนส่งคนของเขา มาสอดแนมดูลาดเลา เพื่อที่จะมาโจมตีพวกเราในภายหลัง ดังนั้น กษัตริย์ฮานูน จึงจับคณะทูตของดาวิดไว้ แล้วก็ โกนเคราออกครึ่งหนึ่ง และตัดเสื้อผ้าตรงสะโพกออก แล้วก็ปล่อยตัวกลับไป พอดาวิดทราบเรื่องนี้ก็ฉุนจัดเลยนะครับ ก็สั่งให้แม่ทัพโยอาบ ยกทัพไปโจมตีชาวอัมโมนทันที กษัตริย์ฮานูน ตระหนักว่าได้พลั้งพลาด ไปยั่วยุดาวิดซะแล้ว ตัวเองก็มีกำลังน้อยกว่าดาวิด จึงรีบไปจ้างทหารชาวอารัม และคนเมือง โสบา คนเมือง มาคานา และคนเมืองโนบ รวมๆแล้วก็หลายหมื่นคนนะครับ เพื่อจะมาสู้กับดาวิด ตรงนี้มันก็คล้ายๆกับสงครามอิสราเอลกับฮามาสนะครับ พวกฮามาสมีกำลังน้อยกว่าอิสราเอล จึงไปขอความช่วยเหลือจากกลุ่มประเทศอาหรับ ซึ่งก็มีอิหร่าน เป็นตัวตั้งตัวตีนะครับ จึงทำให้สงครามที่ตะวันออกกลาง ยืดเยื้อ ทางอิหร่านก็มีสัมพันธไมตรีที่ดีกับรัสเซียด้วยนะครับ ส่วนอิสราเอล ก็มีอเมริกาหนุนหลัง เพราะ คนรวยๆในอเมริกาส่วนใหญ่เชื้อสายยิว จริงๆแล้วสงคราม ก็จะเริ่มจากประเทศเล็กๆนะครับ แต่เนื่องจากพวกเขามีเพื่อนพันธมิตรที่เป็นประเทศใหญ่ ซึ่งมีผลประโยชน์ร่วมกัน ดังนั้นจากสงครามเล็กๆ ก็จะค่อยๆบานปลาย กลายเป็นสงครามใหญ่ระหว่าง อเมริกากับอิหร่านและรัสเซียนะครับ ให้เราจับตาดูให้ดีนะครับ เพราะว่าประเทศอิสราเอล เป็นนาฬิกาของโลกนะครับ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในอิสราเอล มันจะส่งผลลัพธ์ต่อผู้คนทั่วโลกได้นะครับ ซึ่งอาจจะบานปลาย นำมาสู่สงครามโลกครั้งที่3ได้ แบบเดียวกับกษัตริย์ฮานูนก็ไป จ้างทหารชาวอารัม และ พรรคพวก ในประเทศข้างเคียงให้มา รวมตัวกันเพื่อที่จะมาสู้กับดาวิด นั่นเองล่ะครับ พี่น้องที่รัก หลังจากนั้นแม่ทัพโยอาบของดาวิดนะครับ ก็เห็นว่า ข้าศึก ไป หาประเทศกลุ่มพันธมิตรมาร่วมสู้รบด้วย ทำให้มีกองกำลังใหญ่โตขึ้น จึงคิดในใจว่าไม่ได้การซะแล้ว เราอาจจะพ่ายแพ้ได้ เขาจึงวางแผนกับอาบิชัย ผู้เป็นน้องชายของเขา ซึ่งก็เป็นแม่ทัพอีกคนหนึ่งของดาวิดนะครับ ให้จัดแต่งทัพไปรับมือกับพวกชาวอัมโมน กับพันธมิตรของเขา โยอาบก็พูดกับน้องชายของเขาที่ชื่ออาบิชัยว่า ให้เราแบ่งกำลังทหาร ออกเป็นสองกองทัพ เจ้าไปสู้กับพวกอัมโมน ส่วนเราจะสู้กับพวกอารัม ถ้าพวกอารัมแข็งแกร่งเกินกำลังเรา เจ้าจงยกทัพของเจ้ามาช่วยเรา และถ้าศัตรูของเจ้าแข็งแกร่งเกินกำลังเจ้า เราจะยกไปช่วยเจ้า แล้วเขาก็พูดกับน้องชายว่า จงเข้มแข็ง และต่อสู้ อย่างกล้าหาญ ด้วยสติปัญญาอย่างเต็มที่ เพื่อปกป้องนครแห่งพระเจ้าของเรา แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้า จะทรงทำให้เกิดผลลัพธ์ตามที่พระองค์เห็นชอบ จากนั้น โยอาบก็บุกเข้าโจมตีชาวอารัมจนชนะ พอพวกอัมโมนเห็นว่าอารัมพ่ายแพ้ ถอยหนีแตกพ่ายไป พวกเขาก็ ถอยหนีจากอาบิชัยไปด้วย ผ่านไปไม่นานพวกกลุ่มพันธมิตร ของคนอารัม ก็รวมตัวกันใหม่ แล้วก็ยกทัพมาบุกอิสราเอลอีกครั้ง คราวนี้ดาวิดก็เป็นแม่ทัพออกรบด้วยตัวเองนะครับ เป็นศึกสงครามใหญ่มาก ตายกันเป็นแสน และในที่สุดอิสราเอลก็ชนะ กษัตริย์ฮานูนแห่งอัมโมน ก็ยกธงขาวยอมแพ้ ยอมตกเป็นเมืองขึ้นของอิสราเอล และพวกกลุ่มพันธมิตรของอารัม ก็ไม่กล้า ที่จะมาช่วยชาวอัมโมนสู้รบอีกเลย บ้านเมืองจึงสงบลง อิสราเอลก็ได้ปกครองดินแดนทางทิศเหนือของคานาอัน ไปไกลจนถึงชายแดน ประเทศอียิปต์และซีเรีย อาณาจักรของดาวิด จึงมีเขตแดนกว้างใหญ่ไพศาล และเป็นผลดีต่อการค้ากับประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งต่อมา จึงทำให้กษัตริย์โซโลมอน ลูกชายของดาวิด กลายเป็นกษัตริย์ที่มั่งคั่งร่ำรวยที่สุดในโลกนั่นเองล่ะครับ เอาละครับถึงตรงนี้ให้คุณกดสต็อปหยุดชั่วขณะ และใคร่ครวญถึงเรื่องราวในพระคัมภีร์ตอนนี้ พร้อมทั้งอธิษฐาน ถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยว่า ประเด็นแรก เหตุใดดาวิดจึงส่งคณะทูตไปร่วมงานศพพ่อของกษัตริย์ฮานูน เพื่อแสดงความเสียใจ เขาอยู่เฉยๆไม่ได้หรือ ตรงนี้สะท้อนถึง อุปนิสัยแบบไหนอย่างไรของดาวิด ประเด็นที่สอง เหตุใดกษัตริย์ฮานูน แทนที่จะดีใจ ที่ดาวิดส่งคนมาร่วมไว้อาลัย งานศพพ่อของเขา แต่กลับหาเรื่อง ไปตัดหนวดเคราของคณะทูตดาวิด และก็ตัดเสื้อผ้าตรงสะโพกอีกด้วย ทำให้คณะทูตหน้าแตกกลับไป และทำให้ดาวิด รู้สึกเสียหน้าอย่างแรง จนกลายเป็นชนวนให้เกิดสงคราม ตรงนี้สะท้อนถึงอุปนิสัยแบบไหนอย่างไร ของกษัตริย์ฮานูนครับ ประเด็นที่3เหตุใดโยอาบ จึงกล่าวกับน้องชายของเขาว่า จงเข้มแข็งและต่อสู้อย่างกล้าหาญ ด้วยสติปัญญาอย่างเต็มที่ เพื่อปกป้องนครแห่งพระเจ้าของเรา แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงให้เกิดผลลัพธ์ตามที่พระองค์เห็นชอบ ตรงนี้สะท้อนถึงอุปนิสัยของโยอาบแบบไหนอย่างไร มีบทเรียนอะไรจากคำพูดประโยคนี้ของโยอาบครับ พี่น้องที่รักให้คนหยุดชั่วขณะแล้วใคร่ครวญกลับไปกลับมา พร้อมอธิษฐาน สนทนากับพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูนะครับว่า พระองค์มีเลม่าอะไรที่พิเศษ ให้กับคุณ และก็จดบันทึกลงสมุดเฝ้าเดี่ยวไว้นะครับ สำหรับผมเลม่าที่ผมได้รับคือ ประเด็นแรก เหตุที่ดาวิดส่งคณะทูตไปร่วมงานศพ พ่อของกษัตริย์ฮานูน เพื่อแสดงความเสียใจ ไม่ได้รู้ข่าวแล้วก็ทำนิ่งเฉยไม่สนใจ นั่นก็เป็นเพราะพ่อของฮานูน เคยช่วยเขาไว้ตอนที่เขาต้องหลบหนีจากศัตรูนะครับ ตรงนี้ก็สะท้อนถึงอุปนิสัยที่เป็นจุดเด่นหนึ่งของดาวิด คือเขาเป็นคนมีความกตัญญู มีความสำนึกรู้คุณคน ไม่เพียงแต่ กตัญญูต่อพระเจ้าไม่เพียงแต่รักพระเจ้า แต่เขามีความสำนึกรู้คุณคน ที่พระเจ้าส่งมาช่วยเขาด้วย อุปนิสัยนี้จึงทำให้พระเจ้าพอพระทัย และอวยพรเขาจนก้าวสู่ความสำเร็จ เป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ได้ พี่น้องที่รักคริสเตียน เราถ้าอยากประสบความสำเร็จสูงตามน้ำพระทัยพระเจ้า แบบดาวิด เราก็ควรจะมีจิตสำนึกรู้คุณคนนะครับ เคยได้รับความช่วยเหลือจากใคร ก็อย่ามัวเอาแต่ขอบคุณพระเจ้าอย่างเดียว แต่จะต้องรู้จักสำนึกถึง บุญคุณคนที่พระเจ้าส่งมาช่วยด้วยนะครับ แล้วพระเจ้าก็จะอวยพรคุณครับ คราวนี้มาดูประเด็นที่2เหตุใดกษัตริย์ฮานูน แทนที่จะดีใจที่ดาวิด ส่งคนมาร่วมไว้อาลัยในงานศพพ่อเขา แต่กลับหาเรื่องไปตัดหนวดเคราของคณะทูตดาวิด ตรงนี้สะท้อนถึงอุปนิสัยแบบไหนอย่างไรของกษัตริย์ฮานูน ตรงนี้ก็สะท้อนถึง การเป็นคนหูเบาเชื่อคนง่ายของเขาไงล่ะครับ เขาหูเบาไปหลงเชื่อคำแนะนำของลูกน้องเหล่าขุนนางของเขา ซึ่งมีใจคิดลบต่อดาวิด มันก็เลยทำให้เกิดความระแวงว่าดาวิดจะส่งคนมาสอดแนม เพื่อจะบุกเข้ามาโจมตีภายหลัง และ ตอนหลังต่อมาพอรู้ว่าดาวิดฉุนจัด จะยกทัพมาโจมตีแล้ว แทนที่เขาจะสำนึกผิดกลับใจ แล้วก็รีบไปขอโทษขอโพยดาวิด แต่ว่ากลับแก้ปัญหาด้วยการไปจ้างทหารในกลุ่มพันธมิตรฝ่ายเหนือ ไปรวมกำลังทหารจากกลุ่มพันธมิตร มาต่อสู้กับกองทัพของดาวิด สุดท้ายเขาก็จบไม่สวยนะครับ ก็เพราะความหูเบาของตัวเขาเองแท้ๆ ถึงตรงนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนผมว่า คริสเตียนที่อยู่ในฐานะผู้นำ จะต้องไม่หูเบาหลงเชื่อคนง่าย เมื่อได้รับข่าวสารใด ก็อย่าฟังความข้างเดียวนะครับ จะต้องเอามาอธิษฐานขอสติปัญญาการวินิจฉัยสถานการณ์ก่อนเสมอ เพื่อจะได้ไม่ต้องตัดสินใจผิดพลาด แล้วก็เกิดความสูญเสียอย่างใหญ่หลวงในภายหลัง ยิ่งจะต้องปกครองดูแลคนมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องระมัดระวังในการตัดสินใจมากเท่านั้น เพราะมันจะมีผลกระทบต่อผู้คนจำนวนมากได้ คราวนี้มาดูประเด็นที่3นะครับ เหตุใดโยอาบจึงกล่าวกับน้องชายของเขาว่า จงเข้มแข็งและต่อสู้อย่างกล้าหาญ ด้วยสติปัญญาอย่างเต็มที่ เพื่อปกป้องนครของพระเจ้า แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงให้เกิดผลลัพธ์ตามที่พระองค์เห็นชอบ ตรงนี้สะท้อนถึงอุปนิสัยของโยอาบแบบไหนอย่างไร มีบทเรียนอะไรจากคำพูดประโยคนี้ของโยอาบ พี่น้องที่รักครับ เหตุที่โยอาบพูดแบบนี้ เลมาที่ผมได้รับก็คือ ก็เพื่อจะให้กำลังใจน้องชายที่ชื่อ อาบีชัยของเขา ตรงนี้สะท้อนถึงอุปนิสัยหนึ่ง ของโยอาบก็คือ ทำอะไรก็จะต้องใช้สติปัญญา และทำอย่างเต็มที่สุดกำลังความสามารถ ส่วนผลลัพธ์จะออกมาอย่างไร ก็ให้ไว้วางใจในพระเจ้านะครับ คำพูดของโยอาบนี้ซ่อนบทเรียนบางอย่างนะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนผมว่า คริสเตียนเราเวลาจะทำอะไร จะต้องทำอย่างเต็มที่สุดกำลังสติปัญญา สุดความสามารถ เราต้องมีความสมดุล ระหว่างการประพฤติและการใช้ความเชื่อ โยอาบกล่าวว่า ให้ต่อสู้อย่างเข้มแข็งกล้าหาญ ด้วยสติปัญญาเต็มที่ ตรงนี้หมายถึงคริสเตียนเราทำอะไรก็ควรทำสิ่งที่เรา พอจะทำได้อย่างเต็มกำลัง ใช้สมองคิดหาวิธีที่ดีที่สุด และใช้ทรัพยากรที่พระเจ้าให้มาอย่าง มีประสิทธิผลสูงสุด ซึ่ง เป็นส่วนของเรานะครับ สิ่งที่เกินกำลังความสามารถของเรา ก็เป็นส่วนของพระเจ้า มอบไว้ให้กับพระเจ้า ไว้วางใจว่า พระเจ้า จะทำในส่วนที่เราทำไม่ได้ และ พระองค์จะทำให้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุดเอง ฝ่ายเรา ควร ขยันขันแข็ง ทำในส่วนที่เราทำได้อย่างสุดกำลัง และในขณะเดียวกัน ก็ไว้วางใจ พระเจ้า สำหรับผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ พี่น้องที่รักครับถึงตรงนี้ผมขอแบ่งปันความคืบหน้าของ พันธกิจ Big Miracle คือ หลังจากที่ผมได้รับนิมิตการทรงเรียกให้ประกาศข่าวประเสริฐและตั้งคริสตจักรใน 80,000 ชุมชนทั่วประเทศไทย ดังที่เคยแบ่งปันในคำพยาน ว่าผมได้ยินเสียงที่พระเจ้าพูดกับหูของผมเลยว่าให้อ่านพระคัมภีร์ฮักไก ตอนนั้นผมก็มีทรัพยากรจำกัดมากนะครับ จะไปทำโปรเจกต์ใหญ่ระดับประเทศได้อย่างไร แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็หนุนใจผมมาตลอด ถึงตอนนี้ผมก็ยังมีทรัพยากรที่จำกัด แต่ว่าพระองค์ก็หนุนใจให้ผม ทำสิ่งที่มีอยู่ อย่างเต็มที่สุดกำลังความสามารถไปก่อน เดี๋ยวถึงเวลาที่เหมาะสม พระเจ้าก็จะเพิ่มเติมทรัพยากรเข้ามาให้เอง ดังนั้น ผมจึงลงมือทำสิ่งที่พอจะทำได้ คือใช้เวลาเกือบ2 ปีแล้วนะครับ เอาเวลาว่างมา ทุ่มให้กับการอ่านพระคัมภีร์ แบ่งปันความเข้าใจพระวจนะ และแบ่งปันเลม่าเฝ้าเดี่ยว โดยทำเป็นคลิปเสียง บันทึกลง ไว้ใน YouTube เป็นซีรีส์ต่างๆ รวมๆแล้วตอนนี้ก็ประมาณ 400 กว่าคลิปแล้วนะครับ และก็แชร์ออกไปทั่วประเทศ ผมไม่สนใจว่าจะมีคนมาฟัง มากน้อยแค่ไหนเพียงไร ผมทำสิ่งที่ผมพอจะทำได้ และขยันขันแข็งอย่างสุดกำลัง ถ้าคุณติดตามฟังคลิปเสียงของผม ก็จะเห็นว่าผมแชร์ อย่างต่อเนื่องทุกวันมาเกือบ2 ปีแล้ว เพราะมันคือส่วนที่ผมพอจะทำได้ ด้วยความเชื่อวางใจว่า เดี๋ยวพระเจ้าก็จะทำส่วนที่ผมทำไม่ได้เอง ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้น ในส่วนที่พระเจ้าทำรู้ไหมครับ นั่นก็คือปรากฏว่าก็มีพี่น้องคริสเตียน จากหลายๆจังหวัดทั่วประเทศ ไปถึงต่างประเทศด้วยนะครับ ที่ได้มารับฟังคลิปเสียงแล้ว พระเจ้าก็ดลใจให้สมัครเข้ามาลงทะเบียนเข้าร่วมพันธกิจ Big Miracle ตอนนี้ก็เกือบ 80 คนแล้วจาก ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย พระเจ้าก็ดลใจให้มีบางคน ถวายทรัพย์เข้ามาสนับสนุนพันธกิจแล้วด้วยนะครับ ขอบคุณพระเจ้า ซึ่งมันก็ช่วยให้ผมได้เอาเวลา มาทุ่มเทในการค้นคว้าพระคัมภีร์ และทำคลิป แบ่งปันพระวจนะ ได้มากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ต้องกังวล ในการไปใช้เวลาทำธุรกิจส่วนตัวของผมมากนัก และเมื่อเร็วๆนี้ก็มีพี่น้อง คริสเตียนผู้อาวุโสท่านหนึ่ง กำลังจะขายที่ดิน และพระเจ้าก็ไปดลใจให้ท่าน มีสัญญาถวายมาว่า ถ้าขายที่ดินได้แล้วจะแบ่งบางส่วนมาสนับสนุน ค่าใช้จ่ายในการ ทำภารกิจประกาศและตั้งคริสตจักรใน 80,000 ชุมชนของ Big Miracle ครับ แล้วก็ เมื่อวานนี้สดๆร้อนๆ ก็ปรากฏว่ามีพี่น้องคริสเตียนไทยท่านหนึ่ง ทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์ที่แคลิฟอร์เนียจากสหรัฐอเมริกา ก็ได้ติดตามฟัง คลิปเสียงเฝ้าเดี่ยวของผมมาระยะหนึ่ง แล้วพระเจ้าก็ดลใจให้เขา สมัครเข้าร่วมพันธกิจ และเขาก็ได้ถวายทรัพย์เพื่อจัดทำเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซ ที่จะเอาไว้ช่วย ชาวบ้านรากหญ้าใน 80,000 ชุมชน ทำการตลาดออนไลน์ ช่วยขายสินค้าชุมชนโอท็อป และขายทัวร์ ท่องเที่ยวชุมชน ไม่เพียงถวายทรัพย์ พระเจ้ายังดลใจให้เขายังถวายเวลาว่างจากงานประจำ เพื่อจะมาออกแบบจัดทำเว็บไซต์ให้ด้วยอีกนะครับ ขอบคุณพระเจ้าจริงๆเลย นี่คือส่วนที่พระเจ้าก็ช่วยผมนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ผมเองก็ แม้ทรัพยากรจะจำกัด แต่ผมก็ขยันขันแข็ง ทำในส่วนที่ผมทำได้อย่างสุดกำลังความสามารถ แล้วพระเจ้าก็ทำในส่วนที่เกินกำลังของผมเอง โดยพระองค์ก็จะไป ชักนำพาคนที่มี ภาระใจมีความห่วงใยพี่น้องชาวไทยเกษตรกรรากหญ้า ในชนบท ให้มาร่วมพันธกิจ Big Miracle ด้วย เพื่อจะได้นำความรอดไปสู่ทุกหมู่บ้าน ทุกชุมชน ซึ่งไม่มีคริสเตียนและไม่มีคริสตจักรเลย เพราะว่าคริสตจักรส่วนใหญ่ ก็ล้วนกระจุกตัวอยู่แต่ในเมืองเท่านั้น พี่น้องที่รัก เรากำลังช่วยกันขยายแผ่นดินพระเจ้าออกไปสู่ชนบท 80,000 ชุมชน โดยอาศัย การเข้าไปช่วยชาวบ้าน ขายสินค้าโอท็อปและขาย ทัวร์ท่องเที่ยวชุมชน แบบออนไลน์ ช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้ชาวบ้าน และก็จะนำมาซึ่งโอกาส ที่จะได้ลงพื้นที่ เข้าไปประกาศและตั้งคริสตจักรเครือข่ายบ้าน ในชุมชนต่างๆได้นะครับ ฝากพี่น้องอธิษฐานเผื่อ ขอให้เราสามารถที่จะ ทำเว็บไซต์ ประสบความสำเร็จสร้างรายได้ เข้าไปสู่ชุมชนต่างๆใน 80,000 ชุมชน ฝากอธิษฐานเผื่อ ขอให้มีทรัพยากร มีทีมนักประกาศ มีเงินทุนสนับสนุนค่าใช้จ่าย ในการเดินทาง จนสามารถลงพื้นที่ เดินทางไปตั้งคริสตจักรได้ครบ 80,000 ชุมชนทั่วไทยนะครับ และก็ สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือฝากอธิษฐานเผื่อผมด้วยนะครับ ขอพระเจ้าประทานสติปัญญาให้ผม จะมีความเข้าใจลึกซึ้ง สามารถที่จะแบ่งปันพระวจนะ ที่สดใหม่ และช่วยให้ผู้ฟัง ได้รับพระพรเติบโตเข้มแข็ง ในพระคริสต์ด้วยกัน ฝากอธิษฐานเผื่อขอให้ผมมีสุขภาพดีเยี่ยมด้วยนะครับ จะได้มีเรี่ยวแรงกำลัง พาทีมนักประกาศ เดินทางลงพื้นที่ ไปประกาศในทุกๆหมู่บ้านได้ และฝากอธิษฐานเผื่อ ขอพระเจ้าทรงนำให้แต่ละชุมชน ก็ มีผู้นำที่เข้มแข็ง มีใจเปิดบ้านเป็นโบสถ์เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายคริสตจักรบ้าน อย่างน้อยชุมชนละ1คริสตจักร นะครับเราจะได้มี 80,000 คริสตจักรในประเทศไทย พี่น้องที่รักถ้า ท่านใดสนใจมีส่วนร่วมในพันธกิจ Big Miracle นี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่คริสตจักรใด อยู่จังหวัดไหน หรืออยู่ประเทศไหน ก็สามารถแจ้งความประสงค์ ที่จะร่วมนิมิตรับใช้พระเจ้าด้วยกันนี้ มาที่ LINE ID ส่วนตัวของผมได้นะครับ ที่ ID Big Big 477 BIG BIG 477 เราจะได้ทำในสิ่งที่เราพอจะทำได้ อย่างเต็มกำลังสุดความสามารถ และเราก็เชื่อว่า พระเจ้า ก็จะทำส่วนของพระองค์ เพื่อ back up สนับสนุนเราด้วยเช่นกัน แบบเดียวกับที่แม่ทัพโยอาบ พูดกับน้องชายของเขาที่ชื่ออาบีชัยไงล่ะครับ เอาละครับพี่น้องมาร่วมสนุกกัน ให้คุณพิมพ์เลข1หรือ0ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ พิมพ์เลข1ถ้าคุณกำลังทำธุรกิจการงานหรือกำลังรับใช้พระเจ้า และคุณมีความสมดุล ระหว่างความเชื่อ ในความช่วยเหลือจากพระเจ้า และ มีความขยันขันแข็ง ลงมือทำสิ่งที่ตัวคุณ พอจะทำได้อย่างเต็มที่สุดกำลังความสามารถ แบบเดียวกับที่แม่ทัพโยอาบของดาวิด ได้พูดกับอาบิชัยน้องชายของเขา ถ้าคุณเป็นแบบนี้ก็พิมพ์เลข1นะครับ พิมพ์เลข0ถ้าคุณเฝ้าเดี่ยววันนี้แล้วเริ่มรู้ตัวว่า ตัวคุณเองสุดโต่งหรือตกขอบเกินไป บางครั้งก็ขยันขันแข็งสุดกำลังความสามารถ จนเคร่งเครียด เพราะความเชื่อวางใจในพระเจ้าน้อย หรือบางครั้ง ก็มีความเชื่อวางใจในพระเจ้ามาก มากไปซะจนกลายเป็นขี้เกียจ ไม่ลงมือทำอะไรเต็มที่เต็มกำลังความสามารถ เพราะคิดว่าเดี๋ยวพระเจ้าก็ช่วยเอง ถ้าคุณเป็นแบบนี้พิมพ์เลข0นะครับ เอาละครับพี่น้องพรุ่งนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันต่อ มาดูว่าชีวิตของดาวิดต่อไป เมื่อเขาเป็นกษัตริย์ที่ประสบความสำเร็จสูง ในการมีชัยชนะเหนือศัตรูรอบด้านแล้ว เขาได้กลายเป็นกษัตริย์นักรบที่โด่งดัง ขยายอาณาจักรอิสราเอลไป จนครอบคลุม ดินแดนคานาอันได้ทั้งหมดแล้ว ตามน้ำพระทัยพระเจ้า จากนั้นเกิดอะไรขึ้นกับเขาต่อไป มีเหตุการณ์อะไรที่จะเป็นบทเรียนสอนใจคริสเตียนเราอีก อย่าพลาดเฝ้าเดี่ยวด้วยกันอย่างต่อเนื่องไป จนจบซีรีส์นี้นะครับ แล้วคุณจะพบเคล็ดลับว่า คุณจะต้องทำอย่างไร เพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จสูงตามน้ำพระทัยของพระเจ้า และ จะต้องหลบเลี่ยงความผิดพลาดอะไร เพื่อไม่ให้ชีวิตเกิดเดี้ยง โดยดูได้จากชีวิตของดาวิดเป็นแบบอย่าง ทั้งด้านดีและด้านลบของเขา กดกระดิ่งกดติดตามไว้และฝากแชร์ต่อด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพร